คุณแมทธิว ดีนนะคะ ล่าสุดก็มีการออกมาโพสต์ใน Instagram ส่วนตัวของคุณแมทธิวค่ะ ก็ตอนนี้รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีนะคะ พูดถึงการพักอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ โดยเจ้าตัวก็มีการเปิดเผยว่าอาการเริ่มแรกเนี่ย อาการไม่ได้เป็นหนักมาก ปวดเมื่อยตามร่างกายบ้าง อารมณ์แบบคนออกกำลังกายนะคะ แล้วก็มีคัดจมูก เหมือนกำลังจะเป็นหวัด ซึ่งก็อาการเหมือนกับภูมิแพ้ พอตอนไข้ขึ้นนะคะ ตนก็ไปหาหมอ ซึ่งเจ้าตัวก็แนะนำว่า ถ้าหากเริ่มมีอาการแบบนี้ สมควรจะไปหาหมอ ยิ่งกลุ่มเสี่ยง ยิ่งต้องตรวจ แล้วก็เล่าอาการนะคะ ระหว่างการเป็นโรคนี้ เพื่อเป็นความรู้กับคนที่เข้ามาดู แล้วก็ทำความเข้าใจด้วย รวมถึงเขาเล่าถึงความรู้สึกที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต วันที่ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนของโรคนี้ เพราะเป็นโรคที่เกิดขึ้นใหม่
ครับ
จึงสร้างความกังวลให้กับตัวเอง และไม่รู้ว่าคนในครอบครัวมีใครติดบ้าง นึกถึงครอบครัวต้องอยู่ห้องทั้งวันทั้งคืน คนเดียวบนเตียงส่วนใหญ่ พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ย้ำเตือนทุกคนที่เข้าข่ายเสี่ยงติดเชื้อ ซึ่งคุณแมทธิวก็ได้ทิ้งท้ายนะคะ ถึงคนที่เข้าข่ายเสี่ยงติดเชื้อ แม้ว่าจะผ่านพ้นการกักตัว 14 วันแล้วก็อย่าชะล่าใจ อย่าเพิ่งไปใช้ชีวิตเสี่ยง เพราะว่าโรคนี้เป็นโรคที่เกิดขึ้นใหม่ แพทย์กำลังหาวิธีการหนทางรักษาอยู่ อะไรที่ช่วยกันเลี่ยงได้ก็ต้องทำให้โรคนี้หายไป แล้วก็มีการย้ำด้วยนะคะ ถึงเรื่องของ social distancing หรือว่าการเว้นระยะห่างทางสังคม บอกว่าช่วยได้จริงๆ หลังจากโพสต์คลิปค่ะ ก็มีทั้งแฟนคลับนะคะ แล้วก็เพื่อนดาราเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจกันจำนวนมากเลยค่ะ ไปชมคลิปของคุณแมทธิวกันนะคะ
อาการมันไม่ได้รู้สึกหนักมากนะฮะมันก็เหมือนว่าเป็น ไข้หวัด ปวดเมื่อยตามร่างกายบ้าง ซึ่งก็สำหรับคนออกกำลังกายก็อาจจะเข้าใจว่ามาจากกำลังกาย แต่มันก็คือ feel นั้นแหละปวดปวดเมื่อยๆเหมือนอยากนวด แต่ผมไม่ได้นวดไป แล้วก็มีคัดจมูก คัดจมูกก็เหมือนเป็นภูมิแพ้ เหมือนเป็นกำลังจะเป็นหวัด ประมาณนี้ แล้วพอ ไข้เริ่มขึ้นแล้ว ผมก็ เลยไปหาหมอ ซึ่งนี่ก็เป็นสัญญาณที่ ทุกๆคนก็ควรจะ รู้สึกว่าถ้ามีไข้นิดนึง ก็ไปหาหมอ ถ้ายังไม่เคยตรวจ หรือถึงแม้ว่าเคยตรวจแล้ว แล้วอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยง กลางๆ ก็ไปปรึกษาแพทย์อีกรอบหนึ่งนะครับ ในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ จะมีคนพ้นช่วงเวลากักตัวตัวเอง 14 วันเยอะมากเลยนะครับ ขอบอกว่าทุกคน อย่าพึ่งชะล่าใจกับ โรคนี้นะครับ อย่าพึ่งกลับไปใช้ชีวิต ด้วยความเสี่ยง เพราะฉะนั้น social distancing นะฮะ เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องที่เราควรจะทำตาม
เนี่ยนะครับคุณผู้ชม social distancing นะครับถ้าแปลแต่ละคำนะครับ social ก็คือการใช้ชีวิตอยู่ในสังคม distancing นะครับก็มาจากคำว่า distance ที่แปลว่าระยะห่างนะครับคุณผู้ชมก็คือการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมตอนนี้เนี่ยก็ทิ้งระยะห่างนะครับจะเดินไป กับครอบครัวเนี่ยก็วิ่งเว้นระยะห่างเอาที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ยก็คือ2เมตรนะครับถ้าไม่ไหวเนี่ย1เมตรก็ยังพอได้นะครับถ้าเกิดว่าไปที่ทำงานตอนนี้เชื่อว่าหลายออฟฟิศก็จะมีมาตรการนะครับให้นั่งทานข้าวห่างๆกันขึ้นรถไฟฟ้า
ค่ะ
เรียนตามตรงผมไม่ได้ขึ้นมานานแล้วไม่รู้ว่าบรรยากาศรถไฟฟ้าเป็นอย่างไรบ้างนะแต่ว่าถ้าขึ้นไปแล้วคนมันพอจะ แน่นๆหน่อยเนี่ยก็เดินเดินหลบๆไปนั่งอยู่ให้ไกลๆกันให้ได้มากที่สุดนะครับเว้นระยะห่างกันเอาไว้อันนี้เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขบอกมาตลอดแล้วคุณแมทธิว
ค่ะ
ดีนในฐานะหนึ่งในคนดังนะครับที่ติดโควิด-19 ก็ยืนยันเช่นเดียวกันว่าเรื่องนี้สำคัญมาก
ค่ะ